เปิดโพสต์ล่าสุดของสาวแพท ณปภาค่ะ ต้องบอกว่าแม้ว่าตอนนี้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าสาวแพทเองความสวยและความฮอตก็ไม่เคยจางหายไปเลยละค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เธอทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและดูแลลูกชายที่ดีมากๆด้วย น้องเรซซิ่งเองก็ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงนะคะ คือเลี้ยงส่วนตัวเลยละค่ะ ล่าสุดแม่แพทเผยภาพ เป็นโมเมนต์สุดกตัญญูที่เป็นความน่ารักนะคะ ลูกหลานสุดยอดความกตัญญูค่ะ ไม่เคยลืมบุญคุณ ก้มกราบคุณยายในวันสงกรานต์ เธอนั้นได้โพสต์ข้อความบอกว่าคนสำคัญของใจ แฮชแท็ก มีความสุขมากๆ เห็นแบบนี้แล้วก็มีความสุขตามไปด้วยค่ะ อย่างไรก็อวยพรขอให้คุณยายนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ